สิบ ธงชาติที่เก่าที่สุดในโลก โดยในคลิปนี้ผมจะใช้การปรากฏครั้งแรกของธงเป็นตัวเรียงลำดับความเก่าของแต่ละธงนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สิบ ธงชาติเนเธอร์แลนด์ ธงชาติเนเธอร์แลนด์มีชื่อเต็มว่าธงแห่งราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ เป็นธงไตรรงค์สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน ธงนี้นับเป็นธงสามสีธงแรกของโลก และเป็นธงสามสีที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบัน ย้อนกลับไปในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ธงชาติเนเธอร์แลนด์ถูกสร้างขึ้นตามคำสั่งของเจ้าชายวิลเลียมแห่งออเรนจ์เพื่อใช้เป็นธงประจำฝ่ายกบฏในการต่อต้านอำนาจของพระเจ้าฟิลิปที่สองแห่งสเปน โดยเรียกธงนี้ว่าธงเจ้าชาย ประกอบด้วยสีสามสี ได้แก่สีส้ม สีขาว และสีน้ำเงิน ใช้มาจนถึงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก ก็เปลี่ยนสีจากสีส้มเป็นสีแดง และใช้เป็นธงประจำราชวงศ์เนเธอร์แลนด์เรื่อยมา กระทั่งช่วงยุคคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ จึงได้มีการกำหนดสีของธงชาติเนเธอร์แลนด์ไว้ชัดเจน ว่าประกอบด้วยสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน โดยหลังจากนั้นไม่นาน สมเด็จพระราชินีนาถวิลเฮลมินาทรงลงพระนามประกาศให้ธงสามสีนี้เป็นธงประจำชาติเนเธอร์แลนด์อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เก้า ธงชาติสวีเดน ธงสวีเดนเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้าพื้นหลังสีฟ้ามีรูปไม้กางเขนแบบสแกนดิเนเวียสีเหลืองตัดผ่านอย่างพอดี มีตำนานเล่าว่าในช่วงยุคคริสตศตวรรษที่ สิบสอง พระเจ้าอีริกที่เก้าแห่งสวีเดนทรงมองเห็นไม้กางเขนสีทองลอยอยู่เหนือท้องฟ้า พระองค์จึงรับสั่งให้ออกแบบธงกางเขนสีทองตัดกับสีฟ้าและใช้เป็นธงประจำราชวงศ์สวีเดนเรื่อยมา แต่บางตำนานก็เชื่อว่าธงสวีเดนได้รับแรงบันดาลใจมาจากธงแดนเนบรอกของเดนมาร์ก โดยถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าคาร์ลที่แปดแห่งสวีเดน บางตำนานก็เชื่อว่าธงสวีเดนถูกสร้างขึ้นก่อนปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แต่อย่างไรก็ตาม นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าธงสวีเดนถูกสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามคำสั่งของพระเจ้ากุสตาฟที่หนึ่ง แต่นิยมใช้อย่างแพร่หลายในสมัยพระเจ้าโยฮันที่สาม และใช้เป็นธงแห่งราชวงศ์สวีเดนเรื่อยมา จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก ธงดังกล่าวก็ถูกประกาศให้เป็นธงประจำชาติสวีเดนอย่างเป็นทางการ แปด ธงชาติสวิตเซอร์แลนด์ ธงสวิตเซอร์แลนด์มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมจัตุรัสพื้นหลังสีแดง มีรูปกากบาทสีขาว โดยความยาวของกากบาทแต่ละด้านยาวเท่ากัน นับได้ว่าเป็นธงชาติของหนึ่งในสองประเทศที่ยังใช้ธงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ธงชาติสวิตเซอร์แลนด์ปรากฏครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยเป็นธงประจำสมาพันธรัฐสวิสเก่าที่เกิดจากการรวมตัวอย่างหลวมๆของรัฐต่างๆ เพื่อต่อต้านอำนาจของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งธงดังกล่าวได้รับแรงบันดาลใจมาจากการสละเลือดเนื้อของชาวคริสเตียนในยุคกลาง โดยสีแดงหมายถึงเลือดอันบริสุทธิ์ของชาวคริสเตียน ส่วนกากบาทสีขาวหมายถึงไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ และธงนี้ถูกใช้เป็นธงประจำสมาพันธรัฐสวิสเรื่อยมา กระทั่งวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ธงดังกล่าวก็ถูกประกาศให้เป็นธงประจำชาติสวิตเซอร์แลนด์อย่างเป็นทางการ เจ็ด ธงชาติแอลเบเนีย ธงชาติแอลเบเนียมีชื่อว่าฟลามุลิคอมบีตา ลักษณะเป็นธงพื้นหลังสีแดง ตรงกลางมีรูปนกอินทรีสองหัวที่กำลังสยายปีก ในช่วงยุคกลาง อัลเบเนียตกอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิออตโตมัน กระทั่งในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นายพลชาวแอลเบเนียนามว่าสการเดอเบรกได้นำไพร่พลแอลเบเนียเข้าสู้รบกับกองทัพของออตโตมัน โดยใช้ธงฟลามุลิคอมบิตาเป็นธงประจำกองทัพ ซึ่งธงดังกล่าวได้รับแรงบันดาลใจมาจากธงของจักรวรรดิไบเซนไทน์ โดยหลังจากนั้นธงฟลามุลิคอมบิตาก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของแอลเบเนียในเวลาต่อมา กระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ธงดังกล่าวก็ถูกสถาปนาเป็นธงประจำชาติแอลเบเนียอย่างเป็นทางการ หก ธงชาติญี่ปุ่น ธงชาติญี่ปุ่นรู้จักกันในชื่อนิโชกิหรือฮิโนมารุ มีลักษณะเป็นธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีขาว กึ่งกลางธงเป็นรูปวงกลมสีแดงซึ่งหมายถึงพระอาทิตย์ ตามตำนานเล่าว่า ในช่วงยุคคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ขณะนั้นกองทัพมองโกกำลังลุกรานญี่ปุ่น พระสงฆ์รูปหนึ่งนามว่านิจิเร็งได้ออกแบบธงพระอาทิตย์นี้ถวายแด่จักรพรรดิญี่ปุ่นในสมัยนั้น โดยมีความเชื่อว่าองค์จักรพรรดิทรงสืบเชื้อสายมาจากสุริยะเทวีอามะเทระสึเทพีแห่งดวงอาทิตย์ แต่ตามบันทึกในประวัติศาสตร์ระบุว่าสัญลักษณ์รูปดวงอาทิตย์สีแดงปรากฏอยู่ในพัดและธงรบของซามูไรในช่วงยุคคริสตศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าธงฮิโนมารุจะถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลานี้ แต่อย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อว่าธงฮิโนมารุกำเนิดเกิดขึ้นในช่วงยุคคริสตศตวรรษที่ สิบสาม นับแต่นั้นมาก็มีการใช้ธงฮิโนมารุเป็นธงประจำญี่ปุ่นเรื่อยมากระทั่งวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า ธงฮิโนมารุก็ถูกประกาศให้เป็นธงประจำชาติญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ ห้า ธงชาติจอร์เจีย ธงชาติจอร์เจียมีชื่อว่าธงห้ากางเขนหรือธงห้ากากบาท มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีไม้กางเขนสีแดงขนาดใหญ่ตัดผ่านตรงกลาง และมีรูปกางเขนสีแดงขนาดเล็กอยู่กึ่งกลางของสี่เหลี่ยมย่อยทั้งสี่ แรกเริ่มเดิมทีธงกางเขนแห่งนักบุญจอร์จถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของอาณาจักรจอร์เจียมาตั้งแต่ยุคคริสตศตวรรษที่ห้า เมื่อเข้ายุคคริสตศตวรรษที่สิบสามซึ่งเป็นยุคทองของอาณาจักรจอร์เจียโบราณ พระราชินีทาม่าแห่งจอร์เจียทรงรับสั่งให้เปลี่ยนธงจากธงกางเขนนักบุญจอร์จมาเป็นธงห้ากางเขนลักษณะแบบเดียวกับปัจจุบัน โดยกางเขนใหญ่ตรงกลางหมายถึงนักบุญจอร์จนักบุญประจำประเทศจอร์เจีย ส่วนกางเขนขนาดเล็กทั้งสี่คาดว่าน่าจะเพิ่มมาในสมัยพระเจ้าจอร์จที่ห้าแห่งจอร์เจีย ผู้ทรงสามารถขับไล่กองทัพมองโกให้พ้นไปจากแผ่นดินจอร์เจียได้ อีกทั้งธงนี้ยังใช้เป็นสัญลักษณ์ของนักรบครูเสดในเวลาเดียวกัน หลังจากยุคกลางธงห้ากางเขนก็ถูกยกเลิกใช้นานกว่าห้าร้อยปี จนกระทั่งปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ธงห้ากางเขนก็ถูกนำกลับมาเป็นธงประจำจอร์เจียอีกครั้ง และในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปีคริสต์ศักราช สองพันสี่ ธงดังกล่าวก็ถูกประกาศให้เป็นธงประจำชาติจอร์เจียอย่างเป็นทางการ สี่ ธงชาติลัตเวีย เป็นธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าประกอบด้วยสีแดงเลือดหมู โดยตรงกลางเป็นแนวสีขาวแถบเล็ก ธงชาติลัตเวียมีการอ้างอิงครั้งแรกในบทกลอนพงศาวดารลิโวเนีย บทกลอนดังกล่าวระบุว่าในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กองทัพชนเผ่าลัตเวียโบราณจากเมืองเซซิสได้ยกทัพไปรบโดยใช้ธงแดงขาวแดงเป็นสัญลักษณ์ ซึ่งตำนานเล่าว่าหัวหน้าเผ่าลัตเวียคนหนึ่งได้เสียชีวิตในสนามรบ ร่างของท่านถูกห่อด้วยผ้าสีขาว โดยผ้านั้นมีคราบเลือดติดอยู่ทั่วทั้งผืน เว้นแต่ส่วนที่วางร่างของหัวหน้าเผ่าเท่านั้นที่ยังคงเป็นสีขาว ในการรบครั้งถัดมา ชนเผ่าลัตเวียจึงได้ใช้ผ้าผืนดังกล่าวเป็นธงประจำกองทัพ และรบจนได้รับชัยชนะ อีกทั้งยังสามารถขับไล่ศัตรูออกไปได้ ชนเผ่าลัตเวียจึงใช้ธงแดงขาวแดงเป็นสัญลักษณ์ของตนนับแต่นั้นมา จากตำนานที่กล่าวมาข้างต้นจึงได้กลายเป็นที่มาของแบบธงชาติลัตเวียในปัจจุบัน ซึ่งออกแบบโดยศิลปินชื่อแอนซิส ซิรูริส ในเดือนพฤษภาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด และถูกประกาศให้เป็นธงประจำชาติลัตเวียอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด สาม ธงชาติออสเตรีย เป็นธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าประกอบด้วยสีแดงขาวแดงดังภาพ ซึ่งธงนี้ปรากฏครั้งแรกในสงครามครูเสดครั้งที่สาม นับว่าเป็นอีกหนึ่งธงชาติที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีหลักฐานที่ค้นพบระบุว่าในยุคเฟเดริกที่สองแห่งออสเตรียได้ปลดแอกออสเตรียเป็นอิสระจากจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ และได้เริ่มใช้ตราสัญลักษณ์เป็นตราแดงขาวแดงครั้งแรกเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ แต่ยังมีอีกหนึ่งตำนานที่โด่งดังเล่าว่าในสงครามครูเสดครั้งที่สาม ในยุคลีโอโปลที่ห้าแห่งออสเตรียได้สวมเสื้อสีขาวเข้าร่วมรบในสมรภูมิอย่างดุเดือด จนเสื้อตัวนั้นชุ่มโชกไปด้วยเลือด ยกเว้นแต่ส่วนที่ถูกเข็มขัดคาดไว้เท่านั้นที่ยังคงเป็นสีขาว ท่านจึงเอาสีเสื้อดังกล่าวมาปรับใช้เป็นธงประจำตัว ซึ่งต่อมาสีดังกล่าวนี้ก็ได้กลายเป็นธงประจำชาติออสเตรียในเวลาต่อมา กระทั่งวันที่หนึ่งพฤษภาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ธงแดงขาวแดงก็ถูกประกาศให้เป็นธงประจำชาติออสเตรียอย่างเป็นทางการ สอง ธงชาติเดนมาร์ก ธงชาติเดนมาร์กหรือธงแดนเนอบรอก เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีแดง มีรูปไม้กางเขนแบบสแกนดิเนเวียสีขาวตัดผ่าน โดยรูปไม้กางเขนนั้นเป็นสัญลักษณ์แทนศาสนาคริสต์ที่นิยมใช้ในธงของกลุ่มประเทศนอร์ดิก อันได้แก่ สวีเดน นอร์เวย์ ฟินแลนด์ ไอซ์แลนด์ หมู่เกาะโอลัน และหมู่เกาะแฟโร ซึ่งธงแดนเนอบรอกของเดนมาร์กนับเป็นธงชาติที่เก่าที่สุดในโลกเป็นอันดับที่สอง รองจากธงชาติสกอตแลนด์ มีตำนานเล่าว่าการกำเนิดของธงแดนเนอบรอกเกิดขึ้นในยุทธการลินดันนิสเซ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โดยสถานการณ์การรบในวันนั้นเป็นไปอย่างเลวร้าย กองทัพเดนมาร์กใกล้จะพ่ายแพ้เต็มที ทันใดนั้นเอง บิชอปท่านหนึ่งตัดสินใจสวดภาวนาต่อพระเจ้าเพื่อขอชัยชนะจากพระองค์ ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่กองทัพเดนมาร์กสามารถพลิกเกมจนเกือบจะชนะได้ แต่เมื่อบิชอปท่านนั้นเกิดเมื่อยล้าและวางแขนลง กองทัพเดนมาร์กก็กลับมาเสียเปรียบอีกครั้ง ท่านจึงให้บาทหลวงสองคนพยุงแขนของท่านขึ้นและสวดภาวนาต่อไป จนเมื่อชาวเดนมาร์กใกล้จะชนะเต็มที ธงแดนเนอบรอกก็ปลิวลงมาจากท้องฟ้า ซึ่งกษัตริย์เดนมาร์กรับธงผืนนั้นไว้ พร้อมชูธงผืนดังกล่าวให้กองทัพทั้งหมดได้เห็น กองทัพเดนมาร์กจึงเกิดขวัญกำลังใจขึ้นมาและต่อสู้จนได้รับชัยชนะในที่สุด และตำนานยังอ้างว่าธงแดนเนอบรอกเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่ชาวเดนมาร์ก นับจากวันนั้นเป็นต้นมาธงนี้จึงได้กลายเป็นธงประจำชาติและธงประจำตัวกษัตริย์เดนมาร์กมาโดยตลอด หนึ่ง ธงชาติสกอตแลนด์ ธงชาติสกอตแลนด์หรือธงเซนต์แอนดรูว์ ลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้าพื้นหลังสีน้ำเงิน มีกากบาทสีขาวตัดมุมทั้งสี่ มีตำนานเล่าว่าคืนหนึ่งในปีคริสต์ศักราช แปดร้อยสามสิบสอง กษัตริย์แองกัสที่สองแห่งสกอตแลนด์ได้พบกับวิญญาณนักบุญแอนดรูว์ที่มาเตือนให้พระองค์คอยสังเกตท้องฟ้าในวันรุ่งขึ้นให้ดี เพราะจะมีบางอย่างปรากฏให้อัศจรรย์ใจ เมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นมาถึง ขณะที่กษัตริย์แองกัสพร้อมทหารสกอตกำลังรบกับชาวแองโกลอยู่นั้น ก็ได้มีกลุ่มเมฆจำนวนมากลอยมาก่อตัวกันเป็นรูปไม้กางเขนนักบุญแอนดรูว์หรือรูปกากบาทท่ามกลางสนามรบ เหล่าบรรดาทหารสกอตต่างพากันยินดีในนักบุญแอนดรูว์และต่อสู้จนได้รับชัยชนะ โดยหลังจากนั้นกษัตริย์แองกัสที่สองทรงมีรับสั่งให้ออกแบบธงกากบาทพื้นหลังสีฟ้าเป็นธงประจำราชวงศ์สกอตแลนด์ และทรงสถาปนานักบุญแอนดรูว์เป็นนักบุญประจำชาติสกอตแลนด์ในเวลาเดียวกัน ต่อมาในยุคคริสตศตวรรษที่ สิบหก ธงเซนต์แอนดรูว์ก็ถูกประกาศให้เป็นธงประจำชาติสกอตแลนด์อย่างเป็นทางการ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับคลิป สิบ ธงชาติที่เก่าที่สุดในโลก ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง ซับสไครบ์ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ